สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคาปูชิโน่ homemade นะคะทำเองไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยนะคะ ฟองนุ่มอร่อยมากค่ะ หอมมาก ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ เริ่มแรกเราก็ผสมกาแฟ เดี๋ยวทำกาแฟฟองก่อนนะคะ กาแฟ2ช้อน น้ำตาลทราย2ช้อน แล้วก็ใช้น้ำร้อน2ช้อนนะคะ อัตราส่วน1:1:1ค่ะ เราใช้น้ำร้อนเพราะว่าเราจะทำให้น้ำตาลทรายกับกาแฟละลายนะคะ นี่ก็2ช้อนแล้วค่ะ โจกลงไปหมดเลย เราจะไม่ใช้เครื่องตีนะคะ เราจะใช้ตะกร้อมือตีให้ดูนะคะ นี่ตีมา3นาทีได้แค่ขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องตีต่อจนตั้งยอดอ่อนเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีเครื่องใช้เครื่องแป๊บเดียวค่ะ ไม่เมื่อยมือด้วย 5นาทีผ่านไป นี่นะคะ ตั้งยอดอ่อนแล้ว 7นาทีค่ะ ตีไม่ได้หยุดเลย ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราตีใช้มือตี แล้วเมื่อยก็พักได้นะคะ แล้วก็ทำคาปูชิโน่ homemade กันเลยค่ะ นี่เป็นนมที่เราต้มไว้ร้อนนะคะ แต่ไม่ได้ร้อนจัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฟองนมแบบบ้านๆค่ะ เขย่าจนให้นมมันเป็นฟองนะคะ สักครึ่งนาทีก็พอแล้วนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็นมที่เราเขย่าเทไปเลยคนก่อนค่ะ เสร็จแก้วหนึ่งแล้วค่ะ เขย่านมเหมือนเดิมค่ะ เราต้องใส่ไม่ให้มันเต็มขวดนะคะ เพื่อที่จะเขย่าให้ได้มีฟองเยอะๆ ถ้าหากว่าเราจะทำเป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะ เราก็เติมน้ำแข็งค่ะ คาปูชิโน่ร้อนเย็น โฮมเมดทำเองง่ายๆ ฟองนมนุ่มๆเลยค่ะ ฟองนุ่มมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเรา คลิปต่อไป และสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ฟองนุ่มมากค่ะ